วัสดีครับ เกียรติรถใหญ่กระบี่ครับ วันนี้พามาดู NQR 175 ปี 2549 นะครับ รถเดิมๆนะครับ สติกเกอร์เดิมๆกันชนหน้าเดิมไม่เคยเก็บสีนะครับ ทั้งหัวเก๋งเลยครับ เดิมๆหมด นี่นะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ สติกเกอร์ข้าง ฝั่งขาขึ้น ภายในนะครับ ภายในสวยกิ๊บ เดิมยันถุงเครื่องมือครับ ถุงเครื่องมือยังมีครับ รุ่นนี้เป็นลายไม้นะครับ ปี 2549 Super Common Rail ตัวแรกนะครับ นี่ครับหัวเบาะมีรอยอาร์คไม่เคยถอดนะครับ เข็มขัดอะไรยังมีครบครับ นี่ครับ หลังเก๋ง ตะเข็บเดิมๆหมดครับ นี่ครับ นี่ครับ ตะเข็บประตู น็อต ประตูไม่เคยขยับนะครับ นี่ดูพื้นยังสวยยังเงาวับครับ สนใจก็ มาดูรถได้ที่กระบี่นะครับ เกียรติรถใหญ่กระบี่รอท่านผู้ชมอยู่นะครับ นี่นะครับ ให้ดูว่าเก๋งแต่ดำอะเราเก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับรถเนี่ยประตูสีเดิม ตะเข็บรอยอาร์คยังมีครบครับ นี่นะครับ ภายในสติกเกอร์ อุปกรณ์ต่างๆ มีครบเลยนะครับ สียังบางครับ เหมาะสำหรับเอาไปใช้งานมากๆครับ ดีกว่าผ่อนรถใหม่นะครับ ผ่อนได้เดือนหมื่นกว่าบาท ค่าเที่ยววิ่งเท่ากันนะครับ นี่ครับระบบเบรกนี่ครับพวงกุญแจตั้งแต่ปี 2549 isuzu อันดามันเซลครับ เบาะก็มีขาดหน่อยนึงครับ ถ้าอยากให้หุ้มให้ก็หุ้มนะครับ นี่ครับภายใน สวยมากครับ สวยมากครับรถคันนี้ ถ้าสนใจก็มาดูได้ครับ นี่นะครับรถจอดอยู่กระบี่นะครับตำบลปะกาไสอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ นี่ครับ พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานเลย ขาย550,000นะครับ จัดได้550,000เต็มๆเลยนะครับ นี่ครับ หัวสี่เส้นดำสามมิตรครับ สนใจ สอบถามได้ หรือโทร 0808812447 นะครับ เกียรติรถใหญ่กระบี่